สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูอร่อยๆง่ายๆทานกันอีกนะคะ ป้าอุ้มก็จะทำอาหารเจทานอีกหนึ่งวันนะคะ วันนี้ป้าอุ้มจะทำผัดมะเขือยาวนะคะ ผัดเต้าเจี้ยวมะเขือยาว เป็นสูตรเจค่ะ ก่อนอื่นเราก็เตรียมมะเขือยาวของเราก่อนนะคะ อันนี้ป้าอุ้มก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็มาหั่นแช่ในน้ำเกลือค่ะ ใส่เกลือลงไปให้เข้มข้นหน่อยนะคะ เขาจะได้กัดยางที่ผิวข้างในของมะเขือยาวของเราเนี่ยค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้มะเขือยาวของเรามีสีดำคล้ำนะคะ เวลาที่เราผัดเนี่ย มะเขือยาวของเราก็จะได้ไม่ดำค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ แล้วก็ แช่น้ำเกลือไว้เลย จากนั้นก็มาเตรียมในส่วนของพริกที่จะใช้ตกแต่งนะคะ ก็ ซอยพริกแดงค่ะ อันนี้ เอาไว้เพิ่มความสวยงามนะคะ ตามด้วยพริกขี้หนูค่ะสับ เดี๋ยวป้าอุ้มจะสับพอหยาบๆก็พอนะคะ จากนั้นก็มาเตรียมในส่วนของโปรตีนเกษตรของเรานะคะ อันนี้ป้าอุ้มก็แช่น้ำไว้แล้ว พอดีป้าอุ้มไม่ได้แบบ ชิ้นเล็กๆมาเลยค่ะ เขาจะมีเป็นเม็ดเล็กๆนะคะ ที่ป้าอุ้มไปเนี่ยเขาไม่มีเม็ดเล็กๆแบบนั้นเลยป้าอุ้มได้แต่เม็ดใหญ่ๆแบบนี้มา เดี๋ยวเราจะมา ถ้าเป็นเม็ดใหญ่ๆแบบนี้เราแช่น้ำพอนุ่มแล้วเราก็มาสับให้เขาเป็น ชิ้นเล็กๆหน่อยค่ะอันนี้เขาจะใหญ่เกินไปนะคะ ถ้าเราจะผัดไปทั้งแบบนี้ เดี๋ยว จะ รสชาติเครื่องปรุงรสน้ำซอสอะไรเนี่ยจะไม่เข้าเนื้อนะคะ จะไม่อร่อย เราก็สับเขาเล็กน้อย ให้เขาละเอียดลงหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะวุ่นวายนิดนึงที่ต้องมาสับนะคะ แต่ว่า พอดีมันไม่มี เดี๋ยวป้าอุ้มสับพอละเอียดดีแล้วเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันนะคะ โอเค เมื่อเราเตรียมในส่วนของวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงมือผัดกันเลยค่ะ พริกขี้หนูที่เราสับไว้เมื่อสักครู่นะคะ อันนี้เผ็ดมากเผ็ดน้อยนี่ตามชอบเลย เดี๋ยวเราจะผัดจนส่งกลิ่นหอมสักเล็กน้อยก่อนนะคะ โอเค ตอนนี้พริกของเราก็เริ่มส่งกลิ่นหอมเล็กๆแล้วนะคะ ป้าอุ้มก็จะใส่ โปรตีนเกษตรที่เราสับไว้เมื่อสักครู่ลงไปเลย อันนี้สับไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะ อย่างที่บอกว่าป้าอุ้มหาแบบ เม็ดเล็กๆละเอียดละเอียดไม่มีเลย ก็ได้แบบนี้มา ก็จะมาวุ่นวายกับการสับเล็กน้อย เดี๋ยวป้าอุ้มจะคั่วหรือว่าผัดจนโปรตีนเกษตรของเราเนี่ยเริ่มสุกก่อนนะคะ เริ่มสุกแล้วก็พริกก็เริ่มสุกเริ่มหอมก่อน ช่วงผัดไปนี้ถ้าเขาแห้งจนเกินไปนะคะ น้ำระเหยออกจากโปรตีนเกษตรของเราแล้วเขาก็จะค่อนข้างที่จะแห้งๆแข็งๆนะคะ ก็เติมน้ำเปล่าน้ำสะอาดลงไปนะคะ เดี๋ยวป้าอุ้มจะยังไม่เติมป้าอุ้มจะคั่วไปสักครู่ก่อน พอให้เขาส่งกลิ่นหอมเล็กๆ เดี๋ยวเราใส่ มะเขือยาวที่เรา แช่น้ำเกลือทิ้งไว้เมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็ล้างน้ำสะอาดออกก่อน จากนั้นเดี๋ยวพอใส่มะเขือยาวลงไปเนี่ยป้าอุ้มถึงจะใส่น้ำตามลงไปนะคะ เพื่อจะช่วยให้มะเขือของเราสุกนุ่มเร็วขึ้นด้วยค่ะ โอเค ตอนนี้ โปรตีนเกษตรของเราก็ เริ่มส่งกลิ่นคั่วไฟเล็กๆแล้วนะคะ ส่งกลิ่นหอมเล็กๆละ เดี๋ยวป้าอุ้มจะใส่มะเขือยาวของเราลงไปเลยค่ะ จะปิดฝาก็ได้นะคะ ให้ไอน้ำเนี่ยระอุให้มะเขือยาวของเราเนี่ยสุกนุ่มเร็วขึ้นก็ได้ค่ะ หรือจะผัดไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ได้ถ้าไม่รีบร้อนนะคะ ก็หมั่นเติมน้ำเอานะคะ อย่าให้เขาแห้งจนเกินไป เพราะว่าน้ำเนี่ยจะเป็นตัวช่วยให้มะเขือของเราเนี่ยสุกนุ่มเร็วขึ้นนะคะ อย่างที่บอกไปแล้ว เดี๋ยวป้าอุ้มจะผัดไปเรื่อยๆพอมะเขือของเราเริ่มสุกนุ่มเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงรสกันนะคะ โอเค ตอนนี้มะเขือยาวของป้าอุ้มเนี่ยก็นุ่มแล้วนะคะ สุกนุ่มดีแล้วจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันเลยค่ะ เมื่อมะเขือยาวของเราเยอะ ก็จะปรุงรสให้เข้มข้นหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวจะจืดจนเกินไป ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ อันนี้ปรุงรสมากน้อยแค่ไหนก็ดูที่ปริมาณวัตถุดิบที่เพื่อนๆใช้ด้วยนะคะ วันนี้ป้าอุ้มใช้ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เต้าเจี้ยวนะคะ เต้าเจี้ยวนี้ป้าอุ้มใช้แต่เมล็ดเขาน้ำไม่เอา เพราะว่ากลัวว่าจะเค็มจนเกินไป แล้วก็น้ำตาลค่ะ สัก2ช้อนชานะคะ อันนี้ผัดๆแล้วเพื่อนๆก็ชิมรสเอานะคะ เพิ่มรสได้ตามชอบเลยค่ะ ปรุงรสเมื่ออร่อยถูกใจดีแล้วนะคะ เราก็ใส่พริกแดงนะคะ เพิ่มความสวยงาม แล้วก็โหระพานะคะ เพิ่มความหอม ปิดไฟเลยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราผัดพอเข้ากัน แล้วก็ไปเตรียมเสิร์ฟพร้อมรับประทานได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเมนูอร่อยๆง่ายๆของเรานะคะ เมนูนี้ทำไม่ยากนะคะเพื่อนๆ แล้วก็สูตรนี้มะเขือของเราก็ไม่ดำด้วยค่ะ เพื่อนๆจะเห็นนะคะมะเขือของป้าอุ้มนี้ไม่ดำเลยนะคะ ยังเป็น สี เขียวๆใสๆสวยๆแบบนี้อยู่ที่เนื้อของเขานะคะ เสร็จแล้วค่ะเมนู อาหารเจง่ายๆอร่อยๆของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมจัดใส่จานเสิร์ฟพร้อมรับประทานกันเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะเพื่อนๆ